ฉันก็กระชากไปวะ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยากฟังหมอร้องเพลงไหมเมื่อวาน
อยาก
เมื่อวานหมอซ้อมร้องเพลง
อุ้ยฉากเข้าเรียกแล้ว
ยังยัง ยังเขายังเซ็ตอยู่เลยหมอ
เดี๋ยวไปซ้อมก่อน
พี่หมอถ่ายคู่กับค่ะได้ไหมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวไป
นั่งนี้ดิ เดี๋ยวหมอร้องเพลงให้ฟัง นี่ที่ซ้อมมาเมื่อวานที่ซ้อมทั้งวันเลยฮะ แพ้ทางแพ้ทาง
แต่มันไม่จำเป็นว่าซ้อม
เหรอ เดี๋ยวดิหมอ
ยัง เดี๋ยวต้องออกซิงเกิลก่อน
เดี๋ยวนี่หมอจะไปเรียนร้องเพลงกันนะ
หลังจากไลฟ์วันนั้นปุ๊บมีโรงเรียนโทรมาเลย
เออ
อันนี้
ขับรอดูอยู่นี่
เขาอัดถ่ายถ่ายภาพไม่ได้มีเสียง
มีเสียงเนี่ยถ่ายนี่ไงอ่ะหนึ่งสองสามฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เดี๋ยว เดี๋ยวดิหมอ
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ
เราจะเผลอไม่กินเลย
มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ซ้อมมาซ้อมมา
เป็นไงล่ะ
ต่อดิต่อ
ร้องไงนะ
ไปแล้วครับ
อยากบอกเธอสักครั้ง
อยากเริ่มเพี้ยนแล้วไงตรงนี้ไม่ได้ซ้อม
เร็วเร็ว
อยากบอกเธอสักครั้ง
โปรดเธอนะ
เปิดเธอหน้าคอ
โปรดโปรดไม่ใช่เปิบ โปรดเธอนะขอวอนแล้วแล้วอะไรต่อ
หยุดค่ะ หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายเว้
โอ้ ชอบมากโวโวเลย
ไปถ่ายเลยไป
เร็ว
ไม่เอาแล้วอ่ะรู้สึกโดนแกล้งถึงต้องเชื่อด้วยอ่ะ
เร็วเร็วดิ
ร้องก่อน ร้องเร็ว ร้องดิ พูดร้อง
ร้องไม่เป็น
ร้องก่อน เร็ว เร็ว ท่อนฮุกเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวมันยังไม่ถึงท่อนฮุก
นี่
คนละท่อนนะ
ไอพี่พูดร้อง
ยังไม่ยังไม่ฮุก
พี่พูดร้องก่อนดี
มันยังไม่ฮุก
ก็ร้องได้มันไม่ต้องฮุกก็ร้องได้ เร็ว เร็วเร็วร้อง
นี่นี่ฮุกแล้ว
เร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ร้องก่อน
ฮุกแล้วฮุกแล้ว
ร้องดิ
แพ้ทางคนอย่างเธอเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
นี่ไงคนละท่อนไง อยากบอกเธอเร็ว
อยากบอกเธอสักครั้งโปรดไอ้มันนี่เลยนะโอ๊ย
ใจฉันกำลังละ
ดีค่ะรอเวลานี้มานานแล้ว ขอบคุณที่ชวนฟังนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ที่อย่างนี้